มาจ้ะ ไปเก็บผัก ไปไหนยาย โอ้ย ไปเกี่ยวหญ้าแต่เช้าเลยยาย สู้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 ยาย ยายนั่นก็รถติด พี่น้องจ้าฝนตกมาจ้า มาเก็บกระถินทำกับข้าวกิน เก็บกระถินริมรั้วอู้กระถินยอดสวยนั่นไปเก็บไงเร็ว
ไหน
นู่นอีกต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งก็เก็บได้มั่งแล้วอู้ ยอดแม่แม่พี่น้องกระถินบ้านเด้นี่ว่าแม่นกระถินป่ากระถินดงเด้
กินหน่อย
โอ้โห เก็บโอ้โหโอ้โห ดูสิ กระถินริมรั้วเขาไม่หวงกันพี่น้องจ๋าเก็บกิน โอ้นี่เขาเรียกวิถี ชาวบ้านอีหลี เก็บกระถินริมรั้วกิน รั้วกินได้เนี่ย มาก เยอะมาก โอ้มีแต่ยอดสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยโอ้โห ยิ่งเก็บยิ่งแตกไม่มีเพี้ยด้วยนะพี่น้องโอ้ละเอียดดูไกลๆแต่ไม่มีเพี้ยเลย
หน้าฝนงามมาก
สวยแล้วฝนตกลินๆด้วยวันนี้ เรามาทำหล
เดี๋ยวเรา
นปลากระป๋องกิน
ไปดูหล่นปลา
เข้ากันมากพี่น้องเดี๋ยวเรา
พออย่าง
พอละมั้งกินไม่หมดหรอกโอ้โหดูสิเอามาโชว์สิ
และไว้ นี่
อันนี้อะไรยอ
อันนี้ยอดแค
ดแคโอ้โหเดี๋ยวมากินกับหลนกันพี่น้องจ๋า
อร่อย
ชาติ เก็บมาธรรมชาติข้างบ้านหน่อย นี่บ้านยายกวน ดูสิ สวยมากไอ้ต้นไม้เต็มไปหมดเลย
นี่ต้นอะไรไม่รู้สวยมาก
ธรรมชาติ เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้เนี่ยเขาปลูกเยอะมากในบ้านเนี่ยเดี๋ยวจะต้องไปปลูกเพิ่มกันยังวะ สวยมากครับพี่น้อง
วังหยิบตุ่ม
เดี๋ยวเราไปดู
ดูล้น
หลนปลากระป๋องกินกันพี่น้อง
ตักใส่ถ้วยไหม
<laughs> โอ้มันสั่นค่ะ
นะ แบบบ้าน
นี่หลนปลากระป๋อง โอ้ ร้อนๆเลย
แซ่บมากนะครับ นัวนัว นี่ น้ำ
โอ้โห
ยายจะลวกดอกแค
ดูสิ
แซ่บมากสีสันน่ากิน
น่ากินมากรสชาติก็แซ่บมากชิมแล้วหลาย
แซ่บ แนะนำไม่ให้กินกับข้าวเหนียวบดเข้ากันเขายุบ
โอเคโอเคเดี๋ยวมากินกันนะคะ มาพี่น้องจ้าได้จรวดงหลนปลากระป๋อง กับยอดกระถินบ้านบ้านโอ้อันนี้ก็ยอดแคลวกผักลวกแคลวก กับข้าวเจ้าสวยๆหรือข้าวสวยนี่ละเองนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเรามากินกัน เฉียบ